สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพบกันอีกตามเคยนะจ้า มื้อนี้ก็พาคุณชายไปตัดผมมาเนาะพี่น้อง ก็นั่งท่าอาหารนะจ้ะ คุณชายหิวข้าว ก็ได้สั่ง ซี่โครงหมูเนาะพี่น้องกับสเต็ก แฟนกินสเต็กเนาะจ้ะหนูก็กินซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิวเนาะจ้ะ แซ่บอยู่พี่น้อง คนในร้านอาหารหลายหลาย จิ้มซอส ร้านนี้ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็ซี่โครงหมูนี่ก็นุ่ม เปื่อยดีพี่น้อง นานๆสิได้ออกมากิน อาหารกับแฟนเนาะจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนำเนาะพี่น้องใช้มือหยิบกินเนาะจ้ะจั่งแซ่บ เปื่อยดีคักหลุดลุ่ยดีคักพี่น้อง เพราะว่าพากันกินเสร็จก็สิไปหาซื้อของต่อนะจ๊ะ ซื้อของไว้เตรียมพร้อมสิคลอด น้องเนาะจ้ะ สิคลอดลูกชายก็เลยว่า พากันกินข้าวแล้วก็สิไปหาซื้อ พวกที่ปั๊มนมพี่น้อง ปั๊มนมแล้วก็พวกครีมอาบน้ำจั่งซี้เนาะจ้ะสิพากันไปหาซื้อเตรียมไว้เพราะว่าตอนนี้ก็ได้35 วีคแล้วเนาะจ้ะ อีก5 สัปดาห์เขาก็สิ ได้ ไปเผชิญโลกภายนอกพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ <laughs> แฟนก็แนมหน้า ก็เลยหัวเราะ แซ่บอยู่จ้ะแซ่บพี่น้อง ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปกินต่อก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่า คลิปวิดีโอเดี๋ยวสิยาวนะจ๊ะ เจอกันตอนไปหาเครื่องปั๊มนมเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็สิลงไปข้างล่าง ชั้นข้างล่างไปหาซื้อของพี่น้อง ซื้อที่ปั๊มนมนั่นแหละจ้ะ วันนี้คนหลายหลายวันเสาร์ ประมาณบ่าย 2จ้ะ ของฟินแลนด์ คนเยอะมาก คนมาหาจับจ่ายซื้อสอยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็พากันย่างหาว่ามันอยู่บ่อนใดบ่อนใด ย่างเบิ่ง อันนี้ก็แผนกพวกหนังสือเนาะจ้ะ พวกหนังสือแผ่นซีดี อันนี้ก็พวกของเล่น <laughs> แฟนเพิ่นย่างไปจับของเล่นเด็กน้อย น่ารักคัก อยากได้อะ พู้นน่ะ มีแต่ตัวงามๆเลย เบิ่งไว้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ย่างไปต่อ <laughs> แฟนก็ย่างนำหน้าเนาะจ้ะ พากันเหลียวเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด <laughs> อันนี้ก็โซนเสื้อผ้าเด็กน้อยจ้ะ เด็กน้อยประมาณ 4 ปี 5 ปี อันนี้ก็พวกอุปกรณ์เด็กแรกเกิดเนาะจ้ะ มีแต่แนวอยากซื้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มทยอยซื้อไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวฉุกเฉินมาแล้วเราซื้อบ่ทัน <laughs> นี่ก็พวกที่นั่ง แล้วก็กะละมังอาบน้ำ พู้นน่ะ มีครบซุอย่าง เลือกจนบ่ถูกพี่น้อง <laughs> นี่ก็รถเข็น อันนี้ก็พวกแบบ เขาเรียกว่าหยังนะ ที่ไว้ใส่น้ำให้เด็กน้อยดื่มเนาะจ้ะ จักถูกบ่ถูกพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ใส่นมเนาะพี่น้อง ขวดนม เขาเอิ้นว่าขวดนม ขออภัยหลายๆพี่น้อง นั่นเด้ เนี่ย พวกขวดนม พวกขวดใส่น้ำเนาะจ้ะ จักเขาเอิ้นว่าจั่งใด อันนี้ก็พากันเห็นแล้วพี่น้อง ที่ปั๊มนมเนาะจ้ะ มีแบบปั๊มด้วยมือ เราบีบเอาเนาะจ้ะ แล้วก็ออโตเมติก คืออัตโนมัติ อันนี้แฟนเพิ่นกำลังอธิบาย <laughs> ก็เลยว่าสิเลือกเอาอันใดดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราก็เป็นแม่ใหม่เนาะจ้ะ เราบ่ฮู้ว่าอันแบบใดใช้ดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็ขวดนม พากันเบิ่ง <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็พวกครีมอาบน้ำ ยาสระผมเนาะจ้ะ ซี้บอกแฟนนี่คือว่าให้ซื้อออยล์ เวลาเขาอาบน้ำเสร็จสิได้ทาให้เขาผิวบ่แห้ง แฟนก็จับแป้ง ของหลายพี่น้อง เลือกบ่ถูก ก็หาซื้อไปเรื่อยจ้ะ ทยอยเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมหลายๆ เนาะจ้า